โลหะที่มีราคาแพงที่สุดในโลกเนี่ยมันจะเป็นอะไรกันนะแล้วใครล่ะเป็นคนคิดค้นตุ๊กตาหมีส่วนสีที่มันแพงที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาเนี่ยมันคือสีอะไรกันนะว่าเดี๋ยวผมจะมาหาคำตอบมาไลฟ์ฟังกันดีฟ้าว Aricano ก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับช่องคนเงาอะไรกันเนาะของเจมส์ Aricano นะจ๊ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้เออวันนี้ก็เราก็มาอยู่รายการประจำของเรานะครับก็คือรายการมันเป็นยังไงเป็นรายการที่ผมเนี่ยนะครับผมจะมาหาความรู้ทุกอย่างที่คุณอยากรู้นะฮะว่าเป็นยังไงกันแน่นะจ๊ะแล้วก็จากต้นคลิปอะเราก็น่าจะได้เห็นเลยนะครับว่ามันเหลือเพียงแค่สามเรื่องเท่านั้นนะสำหรับรายการเป็นยังไงนะฮะเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าเวลาในการตัดคลิปแล้วก็เวลาในการแบบว่าทำคลิปของผมนี่มันมีเวลาแบบว่าน้อยลงแหละครับเออผมก็ขอว่าลดเรื่องเนี่ยของรายการเป็นยังไงนะจากสี่เรื่องเหลือแค่สามเรื่องนะครับเพื่อที่จะได้แบบว่าผมเนี่ยจะได้มีคลิปลงทุกๆอาทิตย์ไงเออเพราะว่าผมลองแบบลองฝืนดูแล้วเว้ยว่าให้มันเนี่ยมีแบบว่าสี่เรื่องเหมือนเดิมอ่ะซึ่งผมทำไม่ไหวจริงๆเว้ยเออเวลามีไม่พอนะฮะเออผมว่าขอลดเหลือแค่สามเรื่องแล้วกันนะจ้าเพื่อที่จะให้เราแบบว่าเราเนี่ยจะได้มีคลิปลงทุกอาทิตย์นะครับนั่นแหละที่ผมจะมาประกาศนะฮะโอเคโอเคโอเคถ้าใครนะครับผมที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่ได้กด subscribe ผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับป่ะไม่ต้องจะใช้ลีลาไปเรื่องแรกของวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องแรกของวันนี้ของเรานะจ๊ะมีบุคคลที่สงสัยคนแรกเนี่ยนะครับผมเขาได้ถามมาว่าพี่ขอเหล็กที่แพงที่แพงที่สุดในโลกหน่อยโอ้โหแบบขอเหล็กที่แพงที่แพงเลยเหรอฮะเออ หมายถึงแบบว่าแร่โลหะหรือเปล่าครับที่มีราคาแพงที่สุดในโลกอะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหล็กเนี่ยนะครับผมราคาของมันเนี่ยมันก็จะแบบใกล้ๆเคียงกันแบบว่าพอๆกันแหละครับเออเขาน่าจะหมายถึงแบบว่าโลหะที่มีราคาแพงที่สุดในโลกมากกว่านะเอองั้นเอามาสักสามอันดับละกันนะครับผมสำหรับโลหะที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเยอะที่สุดในโลกของเรานะจ๊ะมาแล้วก็มาที่สามของเราดีกว่านะครับผมก็คือทองคำนี่แหละครับเออซึ่งเจ้าทองนี่นะครับผมมันก็มีราคาอยู่ที่ประมาณแบบว่าห้าสิบเหรียญดอลลาร์ต่อหนึ่งกรัมนะครับหรือประมาณแบบว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทไทยนะฮะอันนี้คือแบบว่าราคามันก็ขึ้นขึ้นลงนะทองอ่ะเราก็น่าจะรู้เลยครับว่าราคาของทองนี่นะครับผมมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเลยครับเออนี่คือราคาปัจจุบันที่ผมถ่ายคลิปนะมันอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเว้ยเออเออแล้วเหตุผลว่าทำไมทองเนี่ยมันถึงแพงอะนะผมก็คงไม่ต้องบอกใช่ไหมครับว่าทำไมทองมันถึงแพงอะเออ อ่ะบอกสักหน่อยก็ได้ก็คือทองเนี่ยนะครับผมมันก็เป็นแบบว่าสิ่งของมีค่าใช่ปะล่ะของสำหรับมนุษย์อะแล้วบวกกับมันเป็นแร่ที่แบบว่ามีจำนวนจำกัดในโลกเท่านั้นนะเออคือแบบที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะว่าไอ้ทองเนี่ยมาจากอวกาศเว้ยคือมันเป็นแร่ที่ไม่ได้อยู่บนโลกนะครับมันคือแร่ที่มาจากแบบว่าตามอุกกาบาตที่ตกลงมาแหละครับแร่ทองอะนะมันทำให้แร่ทองเนี่ยนะครับผมมันมีแบบว่าจำนวนจำกัดสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็แร่ทองเนี่ยมันเป็นแร่ที่แบบว่านำไฟฟ้าได้ดีที่สุดในโลกเลยเว้ยมันเลยทำให้แบบว่ามีราคาที่แบบสูงมากๆเลยแหละครับ พวกแบบชิปโทรศัพท์ชิปคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันจะมีแบบว่าทองอ่ะเป็นส่วนผสมทั้งหมดเลยแหละครับเออนั่นแหละแหละมันเลยทำให้ทองนี่นะครับผมมันมีราคาสูงมากๆเพราะว่ามันเป็นที่ต้องการในตลาดสุดๆเลยเว้ยเออนั่นแหละนั่นแหละคือที่มาของว่าทำไมทองมันถึงแพงนะจ๊ะแล้วก็มาที่สองดีกว่านะครับผมก็คือแพลเลเดียมซึ่งมีราคาอยู่ที่กรัมละประมาณเจ็ดสิบสองดอลลาร์หรือว่าตกเป็นเงินไทยประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทไทยนะครับก็เหมือนเดิมแหละครับราคาของไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันก็จะแบบว่าขึ้นขึ้นลงอ่ะตามเศรษฐกิจโลกแหละครับ อันนี้คือราคาปัจจุบันที่ผมถ่ายคลิปนะก็อยู่ที่กรัมละประมาณเจ็ดสิบสองเหรียญนะครับหรือประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะจ๊ะโดยสาเหตุที่ทำให้ไอ้แร่ชนิดนี้นะครับผมมันแพงนะครับเป็นเพราะว่าไอ้แร่ชนิดนี้นะครับผมมันมีคุณสมบัติอะในการช่วยลดสารพิษได้เว้ยเออคือแบบมันมีหน้าที่แบบว่าช่วยลดสารพิษในอากาศได้พวกแบบมลพิษต่างๆอะนะส่วนใหญ่นี่นะผมแร่ชนิดนี้เนี่ยเขาจะเอาไปใช้อะในบริเวณแบบว่าท่อไอเสียของรถยนต์แหละครับเออคือแบบว่าเพื่อแบบลดสารพิษในที่แบบว่ารถยนต์ปล่อยออกมาแหละฮะเออนั่นแหละนั่นแหละและก็แร่ชนิดนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังแบบว่าเอาไปใช้ในพวกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลยครับ แล้วก็แร่พวกนี้เนี่ยครับผมยังจำเป็นต่อการแบบว่าบำบัดน้ำบาดาลนะแล้วก็แบบบำบัดพวกน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าดีขึ้นอีกด้วยเว้ยเออนั่นแหละและก็แร่ชนิดนี้เนี่ยครับผมยังสามารถเอาเป็นไปแบบว่าผลิตยารักษาโรคได้อีกด้วยเว้ยเออคือแบบมันเป็นแร่ที่แบบว่ามีประโยชน์สุดๆเลยเว้ยเออถ้าเทียบกันแล้วนะมีประโยชน์กว่าทองอีกแล้วครับเออ มันก็ถูกแหละเออมันมีประโยชน์กว่าทองมันก็เลยแพงกว่าทองนะครับนั่นแหละครับผมก็คือเหตุผลว่าทำไมไอ้แร่เพลเดียมเนี่ยมันถึงแพงนะจ๊ะมาแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งดีกว่านะครับผมสำหรับแร่โลหะที่มันแพงที่สุดในโลกของเรานะจ๊ะก็คือแร่โรเดียมซึ่งมีราคาอยู่ที่กรัมละประมาณสองร้อยหกสิบเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือว่าตกเป็นเงินไทยประมาณ เก้าพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งกรัมนะครับอันนี้คือราคาปัจจุบันที่ผมถ่ายคลิปนะฮะโดยสาเหตุที่ไอ้แร่โรเดียมเนี่ยมันแพงนะครับก็เป็นเพราะว่าไอ้แร่ชนิดนี้นะครับผมเขาจะเอาไปแบบว่าเอาไปทำเครื่องประดับแหละครับเออมะเขือบทองคำขาวอ่ะเออก็คือตามชื่อมันเลยแหละครับด้วยความที่มันแบบว่าเป็นสีขาวแบบที่สวยมากๆอ่ะเขาเลยแบบว่านำแร่ชนิดนี้นะครับผมไปทำเป็นเครื่องประดับแหละครับเออพวกแหวนพวกอะไรอย่างเงี้ยเออที่มีราคาแพงๆอ่ะนะและก็บวกกับแร่ชนิดนี้นะครับผมมันหายากสุดๆไปเลยเว้ยมันเลยทำให้มันเนี่ยนะครับผมมีราคาที่สูงที่สุดของแร่โลหะในโลกของเรานะจ๊ะแล้วก็จากที่ผมได้ลองไปหาข้อมูลไอ้เนี่ยนะครับผมมันก็ยังมีแร่โลหะที่มันแพงกว่านี้นะแต่ว่าคือมันไม่ได้มีมีแบบว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจอะเออคือแบบมันแพงแบบแพงหูฉี่อย่างเงี้ยผมก็ขอว่าไม่เอามาละกันนะครับเออแบบมันมันแพงโดยไร้สาเหตุแต่อย่างเช่นแบบว่ามันจะมีแร่ชนิดนึงที่แบบว่าต้องสังเคราะห์เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบว่ากระบวนการผลิตของมันอะต้องใช้ทุนสูงมากๆอะไรอย่างนั้นนะผมก็ขอแบบว่าไม่เอามาละกันนะครับแต่ผมว่าผมจะขอขึ้นรูปให้กันนะมันคือแร่อะไรนะจ้าก่อนน่าจะมานั่นแหละครับผมสำหรับแร่โลหะที่มีราคาสูงที่สุดในโลกของเรานะจ๊ะไปเรื่องต่อไปกันเลยดีฟ้าว เรื่องต่อมานะมีบุคคลขี้สงสัยคนที่สองของนี้เนี่ยนะครับผมเขาได้ถามมาว่าใครเป็นคนคิดค้นตุ๊กตาหมีอ่าใครเป็นคนคิดค้นตุ๊กตาหมีขึ้นมาใช่ไหมครับก็จากที่ผมได้ลองไปหาข้อมูลมานะครับคนที่เป็นคนคิดค้นไอ้ตุ๊กตารูปหมีขึ้นมานะครับผมก็คือคุณมอริสมิสทอมซึ่งเขาคนนี้นี่นะครับผมเป็นคนที่ได้วางขายตุ๊กตาหมีที่มีชื่อว่า teddy bear เป็นคนแรกของโลกเลยเว้ยเออซึ่งเขานี่นะครับผมก็ได้แบบว่าวางขายตุ๊กตาหมีเจ้า teddy bear นี่นะครับผมครั้งแรกในโลกนะเมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม เว้ยเออไอหมี teddy bear นะ เอ้าแล้วทำไมมาถึงเป็นรูปตุ๊กตาหมีล่ะก็คือที่มาของไอ้ตุ๊กตาหมี teddy bear เนี่ยนะครับผมก็คือคุณมอริสเนี่ยนะครับผมเขาได้รับอิทธิพลมาจากประธานาธิบดีทีออเดอร์รูสเวลต์เว้ยซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมมีชื่อเล่นว่าเท็ดดี้นะครับคุณประธานาธิบดีคนนี้นะซึ่งคุณประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยนะครับผมมีหน้าที่อ่ะนอกจากเป็นประธานาธิบดีนะเขาเนี่ยยังมีหน้าที่แบบว่าเป็นกรมอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยเว้ยเออซึ่งเขาเนี่ยเขาใช้แบบว่าอำนาจด้วยความที่เขาเนี่ยนะครับผมเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมล่ะเขาเลยแต่งตั้งให้เขาเองเนี่ยเป็นกรมอนุรักษ์สัตว์ป่าของประเทศสหรัฐอเมริกาแหละครับเออแต่ว่าทั้งที่เขาเนี่ยนะครับผมไม่ได้แบบเป็นแบบคนรักสัตว์อะไรเลยนะเว้ยเออก็คือประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยนะครับผมเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นนักล่าสัตว์ตัวยงเลยแหละครับเออก็คือเขาเอาแบบว่าเอาชื่อไปแบบว่าไปบังหน้าแหละครับว่าเขาเนี่ยเป็นแบบว่านักอนุรักษ์สัตว์ป่าใช่ปะล่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาแบบว่าแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขาแบบว่าไปล่าสัตว์ได้แบบตามใจชอบแหละครับเออนั่นแหละนั่นแหละก็คือจากที่เขาแบบว่าเล่ามานะครับประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยนะครับผมการเข้าป่าหนึ่งครั้งอ่ะเขาเนี่ยจะล่าสัตว์ออกมาเป็นแบบว่าแบบเป็นแบบพันๆตัวเลยเว้ยเอออันนี้คือที่เขาเล่าเล่ามานะเออเอ้าแล้วไอ้หมีเนี่ยมันมาได้ยังไงก็คือเรื่องมันมีอย่างนี้นะครับผมเขาเล่ามาว่าคุณประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยก็คือเขาเนี่ยนะครับผมก็แบบว่าล่าสัตว์ตามปกติในชีวิตประจำวันของเขาแหละครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคนนำทางของประธานาธิบดีนี่นะครับผมคือแบบว่าเวลาเข้าป่าเนี่ยมันจะมีแบบว่านายพรานคอยนำทางใช่ไหมล่ะก็คือคนนำทางของท่านประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยนะครับผมเขาแบบว่าได้ไปล่าหมีตัวหนึ่งมาเว้ยซึ่งหมีตัวนั้นยังไม่ตายอะนะแต่ว่าคนนำทางคนนั้นเนี่ยก็ได้จับหมีตัวนั้นเนี่ยนะครับผมไปมัดกับต้นไม้เอาไว้เว้ยแล้วก็คุณประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยเขาก็ได้มาเห็นหมีตัวนั้นน่ะที่กำลังแบบว่าบาดเจ็บสาหัสอ่ะแล้วก็ถูกมัดไว้ในต้นไม้อ่ะนะด้วยความที่เขาเนี่ยนะครับผมนึกอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆอ่ะก็อยากเป็นพ่อพระขึ้นมาเว้ยเออก็คือเขาเนี่ยประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยได้แบบว่าปล่อยหมีตัวนี้ไปเว้ยเออทั้งที่เขาแบบว่าเป็นแบบนักล่าสัตว์ตัวยงเลยใช่ปะล่ะแต่แบบเขาเนี่ยกลับแบบว่าสงสารหมีตัวนี้อ่ะและทีนี้เนี่ยนะครับผมคนนำทางเนี่ยก็ได้ว่าเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แบบประชาชนฟังเว้ยแล้วทีนี้นี่นะครับผมประชาชนเนี่ยเกิดแบบว่าแบบชื่นชมท่านน่ะเออแบบว่าท่านเนี่ยมีความเมตตาต่อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยครับผมก็แบบว่าเล่าแบบปากต่อปากมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้เรื่องนี้เนี่ยครับผมมันดังสุดๆไปเลยเว้ยมันเลยทำให้คุณมอริสเนี่ยนะครับผมชอบประธานาธิบดีคนนี้ขึ้นมาเว้ยเออแล้วก็ได้คิดค้นน่ะตุ๊กตาหมีขึ้นมาแหละครับเออเพื่อแทนสัญลักษณ์ว่าไอ้ตุ๊กตาหมีเนี่ยคือแบบว่าแทนสัญลักษณ์แบบว่าอนุรักษ์สัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออแล้วก็ได้ไปขออนุญาตประธานาธิบดีนะขอให้ใช้ตุ๊กตาหมีตัวนี้เนี่ยชื่อว่าเท็ดดี้เว้ยซึ่งประธานาธิบดีนี่นะครับผมเขาให้อนุญาตมาแหละครับว่าสามารถเอาชื่อเขาเนี่ยไปตั้งเป็นชื่อตุ๊กตาได้เว้ยนั่นแหละคือที่มาของตุ๊กตาหมี teddy bear นะจ๊ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมตุ๊กตาหมี teddy bear เนี่ยมันก็แบบว่าบูมสุดๆไปเลยเว้ยแบบมีคนทำตามกันตึมอ่ะมันก็เลยทำให้ตุ๊กตาหมีนี่นะครับผมเป็นที่แบบว่านิยมสุดๆทั่วบ้านทั่วเมืองแบบว่าทั่วโลกเลยแหละครับเออนั่นแหละนั่นแหละคือที่มาของตุ๊กตาหมีโลกของเรานะจ๊ะนี่แหละครับผมก็คือที่มาของตุ๊กตาหมีของโลกเรานะครับที่ผมเอามาเล่าแบบย่อๆนะจ๊ะไปเรื่องสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้กันเลยนี่ฟ้า เรื่องสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะจ๊ะมีบุคคลขี้สงสัยคนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมเขาได้ถามมาว่าขอสีที่แพงที่สุดหน่อยครับพี่อ่าสีที่มันแพงที่สุดในโลกกันเลยครับก็จากที่ผมได้ลองไปหาข้อมูลมานะครับผมขอเอาไปแบบว่าสีที่แบบแพงที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาแล้วกันนะครับเออเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยทุกสีอะนะมันก็แบบมีราคาแบบไม่ค่อยแพงแล้วล่ะครับเออคือแบบราคามันก็แบบใกล้ๆเคียงกันแหละครับแต่ว่าแต่ว่าสมัยก่อนนี่นะครับผมมันจะมีอยู่สีสีหนึ่งเว้ยที่แบบว่ามีราคาแบบสูงมากๆอ่ะคือแบบมีค่ามากกว่าทองอ่ะในยุคนั้นนะก็คือสีอัลตรามารีนเว้ยซึ่งมันเป็นแบบว่าเม็ดสีสีน้ำเงินนะนะที่แบบสวยมากๆอ่ะโดยมันเนี่ยนะครับผมทำมาจากการบดลาปิสอ่ะให้มันแบบว่าเป็นแบบละเอียดละเอียดเลยครับลาพิสอ่ะเคยเห็นไหมที่มันแบบเป็นแบบเป็นแร่สีน้ำเงินน้ำเงินนะเออนั่นแหละแหละสีนี้เนี่ยมันเกิดมาจากการบดแร่ลาพิสแหละครับลาพิสลาพิสเนี่ยซึ่งไอ้เจ้าสีอัลตรามารีนเนี่ยนะครับผมมันเนี่ยเคยเป็นสีที่แบบแพงสุดๆอ่ะในยุคเรเนซองส์เว้ยเออก็คือประมาณแบบว่าศตวรรษที่ สิบห้า สิบหกอ่ะนะซึ่งในยุคนั้นนี่นะครับผมเป็นแบบว่าเป็นยุคเฟื่องฟูอ่ะของพวกแบบศิลปะใช่ปะล่ะแบบเป็นแบบศิลปะภาพวาดอะไรอย่างเงี้ยยุคเรเนซองส์อ่ะนะโดยในสมัยนั้นเนี่ยนะครับผมไอ้เจ้าสีอัลตรามารีนเนี่ยนะฮะมันมีค่ามากกว่าทองเป็นแบบหลายเท่าตัวเลยอ่ะเออคือแบบมีค่ามากกว่าทองแบบเป็นสิบเท่าเลยก็ว่าได้แหละครับในสมัยนั้นนะนะเรียกได้ว่าคนที่แบบจะใช้สีนี้ได้มีแต่แบบคนรวยเท่านั้นแหละครับเออและก็ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับผมคนรวยอะนะชอบสีนี้สุดๆไปเลยเว้ยคือแบบชอบขนาดไหนใช่ไหมชอบขนาดที่ว่าเขาเนี่ยเอาสีไอ้อัลตรามารีนนี่นะครับผมไปใส่ในทุกๆอย่างเลยเว้ยอย่างเช่นแบบชากาแฟ สีเสื้อผ้าสีผมทาผิวโอ้โหแบบทุกอย่างอ่ะต้องมีแบบไอ้สีอัลตรามารีนเนี่ยผสมอยู่ด้วยเว้ยเออคือแบบเป็นที่แบบนิยมสุดๆในยุคนั้นนะนะมันเลยทำให้ไอ้สีอัลตรามารีนนี่นะครับผมมีราคาที่แบบสูงมากๆเลยแหละครับเพราะว่าคนรวยเนี่ยเขาแบบว่าชอบสีนี้มากๆไงแบบว่าก็คนรวยนะเขามีกำลังซื้ออยู่แล้วอ่ะเขาแบบเขาซื้อแหลกเลยแหละครับเออแล้วก็ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับผมการทำสีไออัลตรามารีนเนี่ยมันทำยากมากๆเลยนะเว้ยเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยการแบบว่าขุดแร่ลาพิษขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องที่ยากมากๆอะนะไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบว่าขุดง่ายๆแล้วใช่ปะล่ะเออสมัยก่อนเนี่ยการแบบว่าขุดแร่ทำแบบว่าเหมืองแร่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าทำได้ยากมากๆเลยนะเว้ยต้องแบบว่าต้องใช้คนขุดเท่านั้นใช่ปะล่ะแต่ว่าสมัยเนี้ยมันมีคงมีเครื่องมีอะไรใช่ไหม สมัยก่อนเนี่ยคือแบบว่าต้องใช้คนขุดอย่างเดียวแหละครับเออมันทำให้แบบว่าไอ้สีอัลตรามารีนนี่นะครับผมมีราคาที่สูงขึ้นไปอีกแล้วครับเพราะว่าแร่ลาพิสเนี่ยมันหายากนะครับสมัยนั้นนะนะแล้วก็ศิลปินยุคนั้นนี่นะครับผมเขาก็นิยมอ่ะเอาสีไออัลตรามารีนเนี่ยไปใช้แหละครับเออเพราะว่าไอ้สีนี้นะครับผมมันเป็นสีแต่ว่าฟ้าน้ำเงินเนี่ยที่สวยมากๆชนิดหนึ่งในโลกเลยเว้ยเออแล้วก็รูปที่ใช้สีนี้นะครับผมปัจจุบันนะนะรูปที่ใช้สีนี้เนี่ยส่วนใหญ่อะราคาแบบแพงสุดๆไปเลยเว้ยเออแบบราคาแบบพุ่งสูงสุดๆเลยแหละครับเออแล้วก็ภาพวาดที่ใช้สีนี้เนี่ยเราก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอะไรแหละครับเออแบบว่าแบบต้องเคยเห็นผ่านหน้าบ้างอะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างมาให้นะครับแบบว่า สองสาม รูปแล้วกันนะครับเออนี่แหละครับก็คือสีที่แพงที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมานะจ้าแต่ว่าปัจจุบันนี้นี่นะครับผมไอ้เจ้าสีอัลตรามารีนนี่นะครับผมราคาของมันเนี่ยนะฮะก็แบบไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่แล้วนะเออเท่าที่ผมไปเช็คดูมานะครับผมราคาของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึง สองหมื่น บาทเลยเว้ยเออคือราคามันขึ้นอยู่กับแบบว่าความเข้มแล้วก็การผสมของไอ้เจ้าสีอัลตรามารีนนะครับเอออันนี้คือราคาต่อ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึง สองหมื่น บาทไทยนะครับเห็นไหมราคาก็มันแบบไม่ค่อยแพงแล้วใช่ไหมล่ะเออตัวนี้เนี่ยทองแพงกว่าบาทเลยครับ ก่อนน่าจะมานั่นแหละนะครับผมสำหรับสีที่มีราคาแพงที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมานะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะ ขนาดลดเหลือแค่แบบว่าสามเรื่องแล้วนะคลิปมันก็ยังแบบว่ายาวอยู่เลยวะเออ สงสัยแบบว่าแต่เรื่องเนี่ยผมก็แบบว่ามันก็แบบมีเวลาพูดได้มากขึ้นใช่ปะล่ะเออเออแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยผมก็อาจจะแบบว่าลดเวลาแต่ละเรื่องให้แบบน้อยลงแหละครับเพื่อที่ให้แบบว่าผมเนี่ยมีเวลาตัดเยอะๆนะฮะเออก็คือเวลาผมมีน้อยอ่ะเพื่อที่ให้แบบว่าผมเนี่ยได้มีคลิปลงทุกอาทิตย์นะครับมันก็แบบว่าลดเลื่อนลงมานะจ๊ะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมทำงานแล้วไงเวลามันก็เลยมีน้อยลงนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยก็อยากจะทำแบบว่า YouTube ต่อไปแหละครับเออก็เลยแบบว่าต้องแบบต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วกันนะครับเออเออโอเคโอเคโอเคแล้วไปพบกันใหม่แล้วกันนะครับผมกับรายการเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายพบกันใหม่นะครับเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะเออเกือบลืมแล้วเนี่ย โอเคแล้วก็พบกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายไปแล้ววู้ฮู้